คุณผู้ชมคะมาพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้เรารายงานกันไปเบื้องต้นกับการที่มีการเปิดให้บริการสถานบันเทิงไปจนถึงตี 4แล้วก็มีผลทำให้อุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นนะคะสถิติของอุบัติเหตุหลังจากที่มีการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงค่ะใน4จังหวัดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะก็มีการรายงานเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วพบว่าแนวโน้มอุบัติเหตุเพิ่มสูงขึ้นนะคะขณะที่มติที่ประชุมกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติเสนอให้ตั้งกรรมการศึกษารายละเอียดการขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้รอบด้านทุกมิติก่อนที่จะมีมติออกมาค่ะ
ให้สบายใจ วันนี้อย่างไรก็ไม่มีมติในเรื่องของการขยายระยะเวลาออกไปอย่างแน่นอนขอให้สบายใจได้
นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีและประธานที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติก็กล่าวกับภาคประชาชนที่รวมตัวกันคัดค้านการขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะจากเดิมเนี่ยกฎหมายอนุญาตให้ขายได้ช่วง 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและช่วงเย็นก็คือ 17 นาฬิกายาวไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะยืนยันว่าขณะนี้ไม่มีการขยายเวลาออกไปแน่นอนจนกว่าจะมีการศึกษาที่ชัดเจนและมีการตั้งกองทุนที่จะสร้างความมั่นคงกับประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็สอดคล้องกับผลการประชุมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมก็มีมติให้ตั้งคณะกรรมการศึกษาที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆทั้งด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องหลายฉบับซึ่งถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะทั้งศึกษามิติด้านเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพที่ยังไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนและจากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยรายได้ภาพรวมจากการท่องเที่ยวหลังขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงเป็นรายได้ที่มาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียง 200,000 ล้านบาทคิดเป็น1 ใน 6 ของรายได้ทั้งหมดนะคะส่วนผลกระทบด้านสังคมเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เพิ่มขึ้นใน 5 จังหวัดที่ได้รับอนุญาตการขยายเวลาเรื่องนี้ต้องศึกษาเชิงลึกค่ะทั้งปัจจัยทางตรงและทางอ้อมโดยหากยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าจะขยายเวลาหรือไม่การศึกษาอาจใช้เวลาประมาณ 3 เดือนค่ะ
กรรมการให้ความเห็นว่ายังไม่มีข้อมูลทางสถิติหรือข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนนะครับว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสุขภาพเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับมีข้อมูลข้อเท็จจริงบ้างแต่ว่า ยังถือเป็น ข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์และตัดสินยังไม่ได้
คือเรื่องของการที่จะมีการขยายระยะเวลาอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องว่ากันด้วยเรื่องของข้อมูลแล้วก็สถิตินะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพรวมนี่เป็นข้อมูลจากเครือข่ายรณรงค์ป้องกันภัยแอลกอฮอล์นะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลหลังจากที่มีการขยายเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนถึงตี 4ในพื้นที่นำร่อง 5 จังหวัดเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงเดือนมกราคมปีนี้โดยเขาเทียบกับเดือนเดียวกันก็คือมกราคมปี 2566 เราทำเป็นกราฟิกแบบนี้ครับคุณผู้ชมเขาไปพบข้อมูลผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ชัดเจนครับอย่างพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับร้อยละ 46.6 ภูเก็ตเพิ่มขึ้นร้อยละ 35.7 เชียงใหม่เพิ่มขึ้นร้อยละ 22.5 ส่วนที่ชลบุรีและเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่มกว่าร้อยละ 10 อันนี้เป็นข้อมูลจำนวนอุบัติเหตุที่เพิ่มขึ้นจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับแล้วก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งครับของนายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุขในคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่พบว่าการขยายเวลาปิดสถานบริการจนถึงตี 4ในพื้นที่นำร่องไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรีภูเก็ตเกาะสมุยแบบนี้ซึ่งมีสถานบริการขึ้นทะเบียนประมาณ 1,800 แห่งตั้งแต่ 15 ธันวาคมปีที่แล้ว พบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในเดือนมกราคมปีนี้นะครับในพื้นที่นำร่องรวมแล้ว 205 คน เพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันปี 2566 ตอนนั้นยังไม่มีนโยบายนี้ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิต 49 คนครับก็คิดเป็นร้อยละ 31 เฉพาะในช่วงเวลาตี 2จนถึงตี 5:59 นาทีหลังจากที่มีนโยบายพบการเสียชีวิต 18 รายครับ 18 คนอันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 8 คนถ้าคิดเป็นร้อยละเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 80 ครับซึ่งแนวโน้มนี้เหมือนกันทั้ง 4 จังหวัดเลยคุณหมอก็เลยยืนยันได้ว่านโยบายการขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับสถานบริการมันอาจจะเกิดผลกระทบรุนแรงนะครับคือเพิ่มการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในช่วงเวลาเช้ามืดเช้าตรู่แบบนี้อย่างน้อยที่สุดคือ
ค่ะ อืม
8 รายต่อเดือนหรือไม่
ค่ะ
หรือถ้าคำนวณแบบเร็วๆคุณหมอบอกว่าน่าจะสักประมาณ100 ราย 100 คนต่อปีเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ครับ